เมื่อวานมีความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับคดีของคุณทักษิณชินวัตรซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางอัยการนะครับก็จะสั่งฟ้องคดีของคุณทักษิณในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 กับพรบคอมซึ่งคุณทักษิณก็มารายงานตัวตามปกติไม่ได้มีการหลบหนีดังข่าวลือข่าวอะไรนะก็เดินทางมาศาลครับโดยทางพ่อใหญ่เนี่ยก็ได้รับการประกันตัวไปนะครับด้วยวงเงินที่นายประกันซึ่งเป็นทนายความของคุณทักษิณนี่แหละเอามาวางไว้ 500,000 บาทครับ ทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายกังวลไปได้เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยแหละเนาะ ความวุ่นวายต่างๆในบ้านเมืองมันก็ทุเลาความกังวลในเรื่องของนักลงทุนเนี่ยก็ทุเลาเบาบางลงนิดนึงมันก็ทำให้ค่าเงินบาทนะครับกลับมาแข็งค่านิดเดียว พอตกช่วงบ่ายๆเย็นๆก็กลับมาอ่อนค่าเหมือนเดิมพร้อมกับเงินทุนที่เอามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยจากในตลาดนะก็ไหลออกไปเช่นเดียวกันอ่ะสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็น่าสนใจนะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนั่นแหละถ้าการเมืองนิ่งนะครับเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้น